Good afternoon, everybody. Today, I am going to teach you about consonants and vowels. สบายดีต้นสวยทุกคนมือนี้ค่อยจะมาสอนเกี่ยวกับพยันสนะและสระในภาษาอังกฤษว่าม okay, ีตัวใดไดมาเบิ่งนํากันโอเค let's go คำถามเพิ่นว่า question how many consonants are there in english พยัญชนะในภาษาอังกฤษทั้งหมดมีจักตัว Answer ตอบ t r Twenty One Consonants in English โอเคมาอ่านเบื้องนำกันเนาะ Consonant นี่เป็นพยัญชนะลำดับเอาอินว่าภาษาอังกฤษว่า List ลำดับที่หนึ่งเนาะเริ่มแต่เลขหนึ่งเนาะจนหอดเลขที่สิบเอ็ดเนาะมาอ่านนำกันเบื้องโอเค Number วัน โอเคสตาร์ทหมายเลข1 okay, Number one, B หมายเลข2 C หมายเลข3 D หมายเลข4 F หมายเลข5 G หมายเลข6 H หมายเลข7 J หมายเลข8 K หมายเลข9 L หมายเลข10 M หมายเลข11

โอเค next q h e s t i o n how many vowels are there in English สละในภาษาอังกฤษทั้งหมดมีจักตัวคำตอบ there are five vowels in English มาเบิ้งหน่อยมีตัวใดเดข้ที่หนึ่ง a สอง e สาม i c o ห้าอยู่พิเศษส่วนตัวไว้มนไซได้ทางพญานะและทางสระการสอนของอาจารย์กับมดสัมเนาะ Thank you for watching my videos please please like please share and follow me ฝาก ขอบใจที่เบ่งวิดีโอในวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการซอนในครั้งต่อไปรีแ็ดคลิปโอเค thank you